สีงามอร่ามรู้ชมพูฟ้า งามยั่วยวนชวนประชาให้เห็นเด่น งามจริงยิ่งเห็นเป็นโชคชัย เรานี้ควรสร้างวันกิจพยายามเยียดไม่ยอมให้เรามุ่งหวังกำลังใจเชียร์เอาชัย
สีดารายัน คือไปสีดาราโอ้ยแล้วเนี่ยพอเจอ
อืม
เจออะไรนะเจอสมัครห้าม
เออ
คราวนี้ก็ต้องซวยละถูกเบรก เขียนนู่นนี่ไม่ได้พี่หมูเลยต้องกลายมาเขียนสารคดีเขียนอะไรต่ออะไรพวกนี้
ตอนนี้ยังไม่แต่งเพลงไหมยังไม่คิดยังยัง
ถึง ยัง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 
อ่า
ตอนตอนนั้นก็เลยกลับมาก็เลยถึงมาเจอกันเนี่ยมาทำเซ็กพิสดารทำอะไรต่ออะไร
แล้วว่าวันไหนที่รู้ว่าเฮ้ยสุกุหลาบวันไหนที่พี่รู้อะ
โอ้ยมารู้ตอนที่พอเริ่มเริ่มเริ่มพี่พี่หมูมาไทยรัฐไทยรัฐอะไรนี่แหละแล้วพออยู่ไปเรียนเนี่ยเฮ้ยมีพวกแก๊งหนุ่มเน่าสาวสวยมันก็มีประวัติอยู่แล้วใครต่อใครมาแล้วตอนนี้ก็ติดตามมาแล้วแกเรียนธรรมศาสตร์
อ๋อ ยิ่งยิ่งโอ้โหยิ่งโอ้โหเลยโอ้โหรุ่นพี่กูนี่เอง
ที่มี แล้วมาถึง มาถ้าเผื่อเอาให้มันนะ คอลัมน์ เปิบพิศดารเนี่ยที่เริ่มต้น
อ่า
นี่นะ
ห้าสิบปีแล้วเนี่ยจะห้าสิบปีแล้ว
อ่าเนี่ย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  นี่เลยนะแก
มันมาจากเซ็กมาจากเซ็กพิสดารก่อนใช่ไหม
เออทำไมตอน
เปิดมาที่หลังเซ็กมาก่อน
อ๋อแบบพิสดาร
เออตอนตอนที่ส่งต้นฉบับมาเป็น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 ไอ้นี่นะเซ็กพิสดารแล้วตอนหลังก็เริ่มต้นมาแต่เปิบพิศดารเนี่ย มาเขียนเนี่ยที่เสาหยามที่เขียนแว็บเดียวเขียนประมาณสักสมัยก่อนอาทิตย์ละ เดือนละสองหน เขียนเขียนแล้วก็ต้นฉบับส่งมาแล้วพิมพ์ดีดเนี่ยพิมพ์ดีด
มันคิดยังไงเพราะพี่ตอนพี่ก็ไม่ได้เรื่องอาหารหรือว่าไง
ก็มันต้องหาทางแล้วเนี่ย
ที่เปิดเปิดพิสดารเนี่ย หรือว่าหาหาเรื่องเป็นใหม่
หาเงินหาเงินหาเงินตอนนั้นไม่มีตังค์
ตอนนั้นประเภทโอ้ยแต่ก่อน
ๆอ๋อ
ลำบาก
ต้นฉบับแค่สามร้อยบาทเอง
สามร้อยบาท
นะฮะ
อืม
เออต้นหนึ่งเนี่ย
ต้องเอาต้องเอา
อีสุภัสสรก็สองร้อยอีอีน้อยน้อยกว่า
เออ
เพราะอีทเนี่ยอีทสองร้อยบาทเองสมัยก่อนเขียนนิสิต้เอ้ยนิยายรักนักศึกษา
โอ
ไม่แล้วพี่ก็ไม่ได้รู้เรื่องอาหารตอนนั้นก็ยังไม่ได้ไม่ได้สนใจหรือว่าสนใจอยู่แล้ว
โอ้ยพี่พี่รู้
โอ้ยเรื่องอาหารที่เรารู้มาตั้งแต่อยู่กับคุณย่าแล้วคุณย่าเป็นพวกบุญนาคนะ
อ๋อก็เลยเข้าทางเลยไม่ยาก
โอ้เรื่องง่ายเลย
อืม
ทุกวันนี้ที่ร้านแม่ช้อยในหลวงเนี่ยมัสมั่นเนื้อเนี่ย
โอ้โห
อืมโอ้อร่อยอร่อยอร่อย
ขึ้นชื่อเลยมาลองกินสิ
อร่อยกินแล้ว
เอ็งไม่กินนี่
กินแล้ว
เหรอ
เออ
เอาเอาเนื้อย่างกินแต่ไก่
เอ้ย
เฮ้ยต้องกินเนื้อไก่ออก
อ่าเดี๋ยววันหลัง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 
ไม่กิน
แล้วก็ต้องกินกับไอ้นี่ด้วยอะไรนะขนมปัง
ขนมปังขนมปัง
ขนมปัง
หรือโรตีอะไรพวกนี้
อ่า
อาจารย์เขาก็เนี่ย
พี่พี่บอกให้ฟังว่าวันที่เป็นนักข่าวใหม่ๆไปแม่ฮ่องสอน
อืม
แล้วไปยืน
เฮ้ย รู้ครับ
ไปยืนกลางตลาด มีใครไม่รู้เขา ไม่รู้จักใครเลย
ไม่ก็มีรุ่นพี่ก็บอกว่าเอ้ยสันติ
อันเนี้ย
เองไปไหนก็ตามเนี่ยนะ ถ้าจะไม่รู้จักใครนะเองไปยืนที่มันชุมชนเลยนะแล้วตะโกนว่าผมเป็นนักเรียนสวนกุหลาบคร
อันเนี้ย อันเนี้ย อันัเนี้ย
บ แล้ว มีใครบ้างครับที่นี่มีเป็นนักเรียนสวนกุหลาบ
เออ
ไปแม่ฮ่องสอน
เออ
เฮ้ยยังไม่เสือกมีอีก
มันไม่น่าจะมีพี่ต้อย
เออ
โอ้
ไม่น่าจะมีแต่มี
โอ้ยโอ้ยพี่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 หมูนี่แบบเพศ
ดูดิ แล้วสมัยนู้นเนี่ย
เรียกอะไรนะโอ้โห
มันกันดารไงแล้ว
สารพัด
กันดารนะสอนใจจริงลำบาก
ไม่น่าจะเชื่อว่ามีสวนกุหลาบอ่ะ
ไม่ใช่แล้วอีกอย่างนี่แกท่องเที่ยวไปทั่ว
เลย อืม
เนี่ย แกเขียนเรื่องพวกนี้ส่งมาใน ต้องอ่านต้นฉบับเนี่ยนะอย่างเช่นดอกตี้ซ่าปานเนี่ย
ฮะ
กูจำแม่น
ตีซาปานที่พม่า
ดอกตี้ซ่าปานแกไปแล้วก็เขียนโอ้ยผมพี่
ไอ้นี่จำแม่นตีซาปานเป็น ดอกไม้ของพม่า
ขอโทษ
เขาให้กับพวกทหารที่ไปรบไง
เออ
ไป
เอาละฮะ
ไปเจอสาวเนี่ยเธอเหมือนดอกตี้ซ่าปาน สาวคนนั้นคือใคร
อืม
แกก็ลืม
ไม่รู้ อย่างทุกวันนี้
อ่ะ อ่ะ
อยู่เป็นไทยใหญ่อะ
อ่า
เขาเนี่ยหลัดกำไตนะเขามีเมียเป็นไต
อ่าอ่า
เอ
นะอยู่เชียงตุง
อ่าอ่า
อโอ
อ่าอ่าเนี่ยอ่าให้แกพูด
แต่พ้อมันอยู่ประเทศเชียงตุงอ่ะก็อยู่ที่เมืองกุนฮิง
แกยอมรับ อ่า
ห่างจากเชียงตุงไปหน่อยเขาเนี่ยเดินตัง
อืม
อ่า
ทั่ว พม่าเลย
โอ
อ่า
พวกพ้ม่าเขาเดินเดินตังที่นั้นนะเขาหลัดคำไตนะพูดคำไตได้
อ่าอ่า อ่า
โอ้โห
เลย จริงๆเขาเลย
เออ
ชอบเพราะว่าไปกันเที่ยวเชียงตุงกัน
อ่า
แต่ละ
อ่า
เนี่ยเขาชวนเนี่ยทางพวกไทยใหญ่เขาก็เชิญท่าน
<laughs>
เขาเป็นอะไรบ้า ตำแหน่งเป็นส่งเสริมการท่องเที่ยวไทยใหญ่ก็บอกอาจารย์สันติ
อืม
นะเคยไปเชียงตุงสมัยก่อนนะพี่นะเข้าเชียงตุงหนีเข้านะ
ก็เหรอฮะ
มาบ้านไม่ให้เข้ามันปิด
เอาเหรอ
มันปิดประเทศไงสมัย
อ๋
เออ
เนวินน่ะ
เออ
อ
ทำไมละอะไรรู้มา
อ๋อใช่
เราก็ต้องแอบไป แอบไปเนี่ยจากเชียงตุงเดี๋ยวนี้นะไปเพียงไม่กี่ไม่กี่กี่ชั่วโมงก็ถึงแล้ว
อืม อืม
สมัยก่อนหนึ่งวันหนึ่งคืน
ต้องเดินเดินนี่หรือว่า
ไม่นะรถพม่าเขาเรียกจิ๊บก้ารถจี๊ปเนี่ยเขาเรียกจิ๊บก้า
เออที่อ่า
อ่า
เออ จิ๊บก้าไปไปถึงผาตะแคงตรงก่อนถึงเชียงตุงมันจะ
อืม
อ่าอ่าเป็นอ่าหน้าผามันตะแคงเงี้ย
อ
ตอนืที่เราไปรบนะคุณลุงก็ไปรบที่เชียงตุงอ่ะ
ม
อืม
ไอ้ พวกนั้นมันยิงตรงนี้คนใจตายนักเลยตอนนั้น
อืม
ไปที่ไปเที่ยวเชียงตุงกันเนี่ยนัดกันพวกกันเนี่ยเขามีคนคนต้อนรับ
ก็แบบ นอกจากเที่ยวกินโอ้โหชีวิตพี่หมูนี่ประเภทสุดๆแล้วก็
ทั่วโลกเองพี่ไปทั่วโลกเองถือเกือบเกือบเลย
ก็ทำทัวร์ด้วยไงทำทัวร์รอบโลก
อ๋
โอ้ยประเภทสารพัด
เลย
อ
ทำทัวร์
แต่แต่พี่หมูนี่ดีอย่างเหล้าไม่เอาบุหรี่ไม่เอา เอาอย่างเดียว
อืม <laughs> อาหารอย่างเดียว
หนักกว่า
อาหารอย่างเดียว
สองอย่างรวมกันก็หนึ่งอย่าง
เอ้ยถึงแข็งแรงอยู่ทุกวัน
เออ
ตอนนี้พี่เท่าไหร่แล้วเจ็ดสิบเก้า
เจ็ดสิบเก้านะ
เจ็ดสิบเก้าแล้วนี่ก็
มีคนบอกว่าทำไมหน้าตายังหนุ่มอยู่เลยแค่ลูกค้าที่มากินกระซิบผมอยากถามเคล็ดลับพี่
ไม่ ผ่าหัวใจไง
เออ
ว่าผ่าหัวใจแล้วหมอบอกว่าคุณสันติรู้ไหมว่าผ่าหัวใจเนี่ยหัวใจคุณเนี่ยจะได้ทำงานได้ดีขึ้น
อืม
เออ
เราดีขึ้นมันจะทำให้หน้าตาคุณเป็นหนุ่ม
อื
เออ
ก็ไม่รู้นะเก้าเจ็ดสิบเก้าหน้าตาเป็นอย่างเงี้ย
ม
เออ
พี่ต้อยอยากหน้าหนุ่มไหมล่ะ
อะไรนะ
อยากหน้าหนุ่มไหมล่ะได้
เราไปผ่าหัวใจใช่ไหม
โอ้ไปต้องล้อประเภทเราประเภทตาม
พาหัวใจ
ไอ้เตเจพิษแสงสีเก้าสุกุหลาบรองท่านผู้ว่าการธนาคารชาติ
เออ
อืม
มันก็ผ่าหัวใจแล้วเสือกบางเกียรติให้พี่ในชีวิตต้องสู้ว่าหัวใจใบพัดเนี่ย มันเล่าเลยแล้วแม่งตายกูจะมาหัวใจชื่อไอ้เตนะไอ้เต กูไป กูจะไปเลยไอ้เตนี่สุกุหลาบ
อืม
นะเตที่เตชะพิษแสงสิงแก้วนักเทนนิสไง
เตะไหน อ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเคเออนึกออก
นักเทนนิสสมัยก่อนสุกุหลาบมี อ่ามีที่
แข่งเทนนิสด้วยอ๋อนั่นตรง
สนามเทนนิสนะเออมี
อืม
ตรงไหน
ตรงไอ้ตรงไอ้ โรงพละเห็นมา
อ่า
อ่า
ไอ้ทันมา
ไม่จะมี
ลงยิมลงยิม
จะมีข้างข้างข้างๆโรงยิมเป็นลาน
เออแล้วก็มันจะมีโรงอาหาร
อ่ามีโรงอาหาร
อ่า
ตรงกลางเนี่ยแหละคือไอ้เตมาตีมาซ้อมมันอยู่
หลัง อ่าอ่า เหรอ
โอ้สุกุหลาบมีรักบี้ก็เคยมีนะ
อ๋อ แล้วพี่มีใช่แล้วพี่มี
เอ อสุกุหลาบมีมาครบเลย
อืม
อืมฟุตบอลละเก่งมาก
เพราะตอนนั้นอ๋อผมเตะเตะบอลมาที่เตะบอลผมตรงข้างโรงยิมเทนนิสด้วยเหรอ
นั่นละฟุตบอล ฟุตบอลสุกุหลาบเก่งมากรุ่นพี่นะเตรียม
ใช่
รุ่นรุ่นเตรียมอุดมก็ชนะเลิศ
โอ้ยรุ่นโอ้ยรุ่นบุกเบิกยุค
รุ่นรุ่นเล็กรุ่นจิ๋วรุ่นอะไรอู
สมัยสมัย
อืม้
ย
ครูผลครูเพี้ยนนู่นเพื่อนเพี้ยนนี่เลยเพื่อนนี่
หูผลกูเพี้ยนเออใช่นี่เตรียม
ใครวิ่งเร็วได้เข้าถึงกลาผู้ผลน่ะ
เออ
ไม่ไหมเลยเขียนไม่เก่งไปรู้ไปลองวิ่งดู
เออตอนนั้นครูผลจับไปวิ่งไงแม่ง
พี่ก้องพี่ก้อง
ปองแม่งบอกกูเข้าเพราะกูวิ่ง
อ่าเหรอ
ไม่ใช่เพราะว่ามันนักวิ่งเร็วด้วยไงเพราะจะมีคัดนักกีฬาด้วย
อ๋อเหรอ ใช่ใช่คือผม
ได้แหละ
แต่พออ่ะไปไปวิ่งใครวิ่งผ่านเนี่ย
เออ เออวิ่งผ่าน
ได้เรียนเลย
เหรอ
ครับพี่ก้องเนี่ย
ใช่ใช่แล้วเขาจะคัดเป็นนักสมัยก่อนครูผลจะเอามาเป็นนักกีฬา
เป็นนักกีฬาด้วย อ่า
เหรอ
คัดวิ่งเลยเพราะฉะนั้นไอ้กองเขาถึงได้บอกมา
แกก็ แกให้บังคับให้กูไปเป็นนักวิ่งรุ่นจิ๋ว
อ่า
กูก็ไม่ชอบเลย <laughs> กูหนียันเลย เออแต่แกพูดดี
ของผม ของผมนี่ครูผลเนี่ย อ่าแกจะส่งนักกีฬาพละไง
อืม
เสร็จแล้วมีเพื่อนผมมีคนชื่อเยดุลไอ้ดุลบอกว่ามึงอย่าไปวิ่งเลยเฮียแม่งสู้เขาไม่ได้ นะ ก็บอกแล้วทำไงมันบอกมึงไปกับกูเนี่ยไปสมัครเขย่งก้าวกระโดด
ไอ้เหี้ย
ไอ้เฮียเราจะไม่รู้เลยแม่งมันเป็นยังไงวะเขย่งก้าวกระโดดเพราะมันมีกีฬา
กีฬาใช่
บอกเออน่ามึงไปไอ้เหี้ยงานไปก็ไปเขย่งป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กผู้ผลก็ส่งชื่อ พอส่งชื่อแล้วปุ๊บก็ต้องไปตัดสตั๊ด
อ่าแล้วเขาวิ่งเขาวิ่งไง
ถ้าตัดรองเท้าวิ่งรองเท้ากรีฑาเออ
ไหนที่เกณฑ์ไว้ก่อนนะใช้ที่ไน
นั่น
ไป
กี้เกณฑ์
เกี่ยว
ไปตัด
แต่ว่า
ไปตัดที่ร้านเค้นอยู่
เห็นอยู่อ่าอ่
จำได้อ่า
อ๋อเราไม่รู้
า
เสร็จแล้วพอตัดแล้วเรียบร้อยไม่ไปแม่งแล้วเฮียเอาสตั๊ดเฮียดุลเอาสตั๊ดไปขาย แม่งกูผล กูผลไล่ด่าชิบหาย อีกคนหนึ่งนี่นะประพัฒน์สรลำ
ไอ้หมูไอ้หมู
พี่หมูอะ
อ่าพี่พี่พี่หมูนี่เขามาอยู่จุฬาใช่ไหม
เออ
เขาก็มาทำนู่นทำนี่เขาก็ไปยืมนาฬิกาจับเวลาครูผลมา
อ่า
ครูผลก็ให้มาให้พี่หมูมาเฮียพี่หมูทำไงไม่รู้หาย ครูผลตามด่าเช็ดหาอยู่จนพี่หมูเรียนจบอะไรอะไรอย่างเนี้ยก็ไปถามเนี่ย
เอาเลย
ต้องหานาฬิกาไปคืนแกเพราะสมัยก่อนมีนาฬิกาจับเวลาเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้ครูผล
แล้วมันจะไม่ไม่ไม่ถูกถูกด้วยสมัยนั้นแล้วก็
โอ
หายากด้ว้ยเออสมัยก่อน
สมัยก่อนนี่เทพ เดี๋ยวกลับมาแล้วคราวนี้ตอนยังไงพี่เราไอตอน
อะไรวะ
แล้วเคยเคยร่วมงานกันไหมเคยร่วมงานกันไหม
ที่เข้ามาวงการเพลง อะ
เออทำทำร่วมทำไอ้นี่ทำคาราบาวสมัย
เคยร่วมนี่ไงแล้วก็มาเนี่ยเนี่ยมาไอเนี่ย ไอ ไอไอเนี่ย
อ๋
ก่อนเนี่ยไอ้นี่
เนี่ยไม่ไม่พี่
อ
เขาทำไอ้นี่ตัวนี้ตัวทำคาราบาวให้ดัง
ที่หลัง เอ่อเปล่าเปล่าแต่คราวนี้ตอนเนี่ยพอทำพอมาทำเปิบพิสดาร
อืม
เริ่มต้นเขียน นะ จำได้เลยพี่เริ่มต้น ผมก่อนผมบวชสักสามสี่สามสี่เดือน อ่าผมบวชปีสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าเนี่ย
อืมอืม
ปรากฏ ปรากฏว่าตอนแรกก็ไปกิน ไก่ขอทาน
เออไอ้กินเหรอ
อ่าก็ไปดิพี่พาไปไก่ขอทานจำได้
เออเออ
อ๋
ไหมที่พอก
เออ
อ
พอกดินอ่ะพอกดินแล้วก็ไปค่อยไปเผา
เพราะดิน อืม
นะคือเขาเลยเรียกว่าไก่ขอทานนะแล้วก็พี่หมูก็มาเขียนเนี่ยเขียนสไตล์เนี่ยเสร็จแล้วก็ต่อมาเรื่อย
อืม อ๋ออ่าอ่า
กูก็แวะไปกินบ้างไม่ไปกินบ้างพี่ พอมาถึงจะชวนเว้ย เฮ้ยเที่ยวนี้ไปกินยำเต่าในกระดองเต่า
เออ
เฮ้ยโอ้แปลกแปลก
จริงจริง
โอ้เนี่ยนี่
แปลก
จริง
สมัยก่อนนี่เปิดพิสดารจริงๆยำเต่าในกระดองเต่า
เออ
ใช่
นะปรากฏไงไหมกูไม่ได้ไปเพราะบอกแม่แม่เดี๋ยวจะไป
อืม
ยำเต่าในกระดองเต่ากับพี่สันติแม่เขาบอกเหี้ยมึงจะปวดอยู่เนี่ยมึงจะไป กูเลยไม่ได้ไปไม่ได้ไปกิน
โอ้จริงๆนะ
เออมันเป็นยังไงอร่อย
มันเป็นไง
เอาเนื้อเนื้อเต่าเนี่ยเอามาใช่ไหมเนื้อเต่ามายำแล้วก็ไอ้กระดองมันก็จะว่างเขาจะเอา
อืม
อ่า
เนื้อเต่าไปใส่ในกระดองเต่า
อืมนี่
นี่จริง
อืมยำยำให้สุกหรือว่า
ไอ
ๆเออยำสุกสิ
อ๋อ
ที่ที่อะไรนะอันนั้นไม่มีอันนั้นไอไอสมองลิงอะไรนู้นนะ
มันสมองหมู เออ
ไอ้นั่นอ่ะโอ้
ด้วยเหรอสมองลิงด้วยเหรอ
พิสดารอันนั้นไม่ได้ไปกินหรอกแต่แกเขียน
อ๋อ
เขาเขาสมัยก่อนมันถึงได้เรียกว่าเปิบพิสดาร
กินเป็นเมืองจีน อืม